สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Podcast สมชัยชี้เป้ากกต.รวมไทยสร้างชาติเปิดตัวประยุทธ์เข้าข่ายขนคนจัดเลี้ยงรื่นเริงหรือไม่ เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมชัยศรีสุทธิยากร ประธานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นโยบายพรรคเสรีรวมไทย และอดีตกรรมการการเลือกตั้งกกต.โพสต์เฟซบุ๊กถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดใจลงเล่นการเมืองและสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ เมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาในหัวข้อ เข้าข่ายทำผิดกฎหมายเลือกตั้งกี่มาตรานี่ ระบุว่า พรรคที่มีหัวหน้าพรรคเป็นนักกฎหมาย เคยเป็นผู้พิพากษา เคยถึงรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม รอบรู้กฎหมายต่างๆ จริงแล้วจัดงานใหญ่ครั้งแรกเป็นอย่างไร หนึ่ง นักการเมืองประยุทธ์ลากิจจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพื่อไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคตั้งแต่บ่ายโมง ใช้รถส่วนตัว ไม่มีตำรวจนำ ดูเป็นการพยายามทำตามคำแนะนำไม่ให้ผิดกฎหมาย แต่ยังมีประเด็นว่าลากิจกระทันหัน ทั้งๆที่ระเบียบสำนักนายก การลากิจต้องล่วงหน้าสามวัน แต่เอาเหอะเรื่องนี้จิบจิบเขาพยายามแล้ว สอง มีรถบัส รถแวน นับร้อยคันในการขนคนมาร่วมงานเฉพาะจากจังหวัดชลบุรีน่าจะมีรถบัสไม่ต่ำกว่า หกสิบ คัน เป็นการขนคนมาฟังปราศัยหรือไม่ โดยมีการจัดเลี้ยงอาหารบนรถ ระหว่างการเดินทางเป็นการจัดเลี้ยงผิดพรบเลือกตั้งสสมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บ สี่ หรือไม่ สาม มีการแสดงร้องเพลงโดยหลังร็อกเคสตราบนเวที โดยพิธีกรประกาศว่าขอเชิญพบศิลปินระดับประเทศถือเป็นการจัดมหรสพผิดพรบเลือกตั้งสสมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บ สาม หรือไม่ สี่ การอ้างว่าเป็นการประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อลงมติเลือกคณะกรรมการการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคตามข้อบังคับพรรคข้อที่ สามสิบเก้า วงเล็บ สี่ มีการประชุมจริงหรือไม่ มีการลงชื่อของผู้เข้าร่วมประชุมที่เป็นสมาชิกพรรคกี่คน มีการดำเนินการประชุมตามวาระมีการลงมติที่ถูกต้องครบถ้วนตามข้อบังคับพรรคหรือไม่ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่กกต.ต้องตอบคำถาม เพราะกกต.ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปสังเกตการการประชุมแล้ว จะต้องรายงานต่อที่ประชุมกกต.ในต้นสัปดาห์หน้า ไม่มีคำตอบ ไม่ทำอะไร ก็เตรียมใจบางอย่างได้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ